รวมวิธีอัดหน้าจอทุกแพลตฟอร์มแบบง่าย ใครๆ ก็ทำได้ครับ เริ่มกันที่วิธีอัดหน้าจอสำหรับ Windows ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดปุ่ม Windows บวก G เพื่อเรียกฟังก์ชัน Game Bar ขึ้นมาครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดที่ปุ่ม Start Recording นะครับเพื่อบันทึกหน้าจอได้เลย หลังกด Start Recording แล้วนะครับ ก็จะมีหน้าสถานะแสดงการบันทึกตรงมุมซ้ายมือ สามารถกด Stop เพื่อหยุดการบันทึกได้ทันทีหากเราต้องการครับ หลังบันทึกเสร็จนะครับ ก็สามารถกลับมาดูตัวไฟล์วิดีโอได้ทาง Show All Capture ตรงหน้าต่าง Capture ได้เลย วิธีอัดหน้าจอสำหรับ Apple ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิดแอป QuickTime Player ในเครื่องครับ จากนั้นนะครับไปที่แท็บเครื่องมือไฟล์ เลือก New Screen Recording ครับ จากนั้นเลือกรูปแบบการแคปหน้าจอที่ต้องการและกด Record ครับ เมื่ออัดเสร็จแล้วนะครับให้เรากดหยุดหรือกด Stop นะครับ โดยปุ่มจะอยู่บนแท็บโปรแกรมด้านขวามือของจอ ส่วนไฟล์ที่อัดเสร็จแล้วเนี่ยจะอยู่ในหน้าจอเป็นอันเสร็จครับ สุดท้ายนะครับ วิธีอัดหน้าจอบนเว็บเบราว์เซอร์ครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิด Google Chrome ขึ้นมา จากนั้นไปที่ Extension หรือพิมพ์ใน Google เลยก็ได้ครับ ให้เรา search คำว่า Awesome Screenshot นะครับ แล้วก็เลือกอันหน้าตาแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะครับให้เรากด Add to Chrome จะขึ้น Pop up ขึ้นมาก็กด Add Extension ครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปที่ Extension รูปจิ๊กซอว์กดปักหมุดไว้เลยนะ เพื่อให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นนะครับกดเข้าไปที่แอป Awesome และกด Start Recording ได้เลยครับ โปรแกรมจะขึ้นแถบโชว์การบันทึกหน้าจอขึ้นมานะครับ ให้เราทำการอัดเนอะเมื่ออัดเสร็จแล้วเนี่ยก็กด Stop ได้เลยครับ ที่ด้านขวามือนะครับจะมีปุ่มแบบนี้นะ ให้เรากดดาวน์โหลด เท่านี้เราก็ได้คลิปแล้ว ไปลองใช้ดูกันนะครับ มันง่ายมาก